เออท่านแดงดกคำ โรงแรมดกคำ
สามสองหนึ่งไป
ให้หกเริ่มเป็นหน่วย
โอ้ ลงคักกันเลย
แม่นว่าหน่วยที่แปด
โดดเต็มเต็ม
เอาตอนนี้เจ้าของมัน
อ๋อ ไปสิท่านยังสองใบเอาเอาลงมาอยู่เรื่อยๆโอ้โห
หลายเลยพี่น้อง หลายล้านอยู่ได้
บังจุดท้ายได้เท่าไหร
เอาพูดแล้ว
โอ้อันนี้ใบย่างใบย่างนี่นะ ใบร้อยโอ้ได้คนใบร้อยมันนะ ไปเจ้าของบั้งไฟขึ้นไป มานาเกี่ยมว่านเงินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เด็กๆอยู่ตรงลมนี่ รอลุ้นกันย่าง ลายขนาด คน เต็มเลย
เสิร์ฟผู้
ไปเอาเด็กๆไปสิได้ลายก็มู วันนี้นี่คือสิได้ลายอยู่ดอกมื้อนี้นี่
ปราศจากโรคภัย นอนรับฝันดี เอาเดี๋ยวนี้
จะออกจากห้างเลยพี่น้องเลย เพราะว่าเขาเจ้าจะจูดแล้ว
ขอให้ท่านมาสุขและท่านอุทธรณ์สันติลาจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ให้หกเริ่มเป็นหน่วย
โอ้ ลงคักกันเลย
แม่นว่าหน่วยที่แปด
โดดเต็มๆเอาผู้สาวลงอีก
แม่นว่า หน่วยที่เจ็ดไปดูดิ
โอ้ ภูมิใจผู้สาวจะแซวเลย ผู้สาวได้พี่น้องเลย ทางนั้นเป็นบั้งไฟหมื่นทางนั้น บั้งไฟหมื่นก็กำลังเอาขึ้นสู่ห้าง โอ้จุดต่อเลยเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าลายแห้งบั้งไฟมานี่นะโอ้ ถือว่าสมควรบ้านนี่ บั้งไฟนี่ยอมรับว่าลาย มีแต่บั้งไฟหมื่นแล้วกับบั้งไฟแสน แล้วกับบั้งไฟหกโลบั้งไฟหกโลกับบ่หลายปานใด ส่วนหลายมีแต่บั้งไฟอ่า อันน่ะบั้งไฟแสนที่กระเจ้าจูดอยู่ตลอดเลยบั้งไฟแสนบั้งไฟแสนเพราะว่าลายบางแห้งอยู่จูดจนค่ำ บั้งไฟหมื่นก็กำลังเอาขึ้นสู่ห้างแล้วพี่น้อง อ๋อ เกมว่านเงินเออ คุ้มพึกคุ้มพึก โอ้ อ๋อที่ถือว่าได้ลายเติบได้พี่น้องเอ้ย สอบตอนนี้ไปหาคำได้ลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กๆนี่ เพราะว่าบั้งไฟนี่ลายโคตรลายเลยบั้งไฟอยู่นี่อยู่บ้านบุ่งนาดีเมืองไส้ อาณาผู้ทองเพียงสวรรณเขตพี่น้องเอ้ย งานแรก ของปีสองพันสิบสี่ โอ้สเก็ต <laughs> สเก็ตปิวแว่งปิวแว่งลงมา
เจ้าฐานขอบเจ้าทิศเจ้าฐานพระเมธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงแต่หากผู้รับทราบแล้วก็จะได้ปล่อยบังไฟ และกสิมีปล่อยผลหน้าแก้วนอกอะไรเนาะ เจ้า เอา เอารอถ่ายจังหน่อยเด้อเด้อ น้องดงเยาวชนทั้งหลาย เอ่อบอกว่าบังไฟ มือ มันเป็นสิ่งไว้ไฟก็เลยกรุณายับยับออกไป เจ้าเพื่อความปลอดภัยพร้อมแล้วว่าผู้เบา เออพร้อมแล้ว ให้บังไฟมือผู้ข่าผู้จักซื้อและเจ้าภาพผู้สนับสนุน บังไฟดังกล่าว เกียมพร้อมขึ้นสามสองหนึ่งไป เอาผู้ขาบ่รู้จักซื้อพอเด้อ เอาขึ้นงามๆดันขึ้นเลยเด้อดูเด้อ เออจูดถวายฟ้าถวายแผนกันหน่อย เจ้า เอาบังไฟ แสนของเสียแดงโดมค่ำพร้อมแล้ว เอา
นะ เอ่อท่านแดงโดมคำ อ่าโรงแรมโดมคำ ว่าได้ไหน เออเอา เออ กำลังเดินทางขึ้นสู่ฐานสูงนะบังที่เจ็ดแล้ว นะ
สองคนเลยแบกพี่น้องเลย ถือว่าแห้งจำพ้นสางเลย เออเอามาแล้วก็พวกนี้แล้วก็ ใส่เสื้อขึ้นพี่น้องเลย ห่างดูประมาณสิบเมตรได้พี่น้องห่างเลย หนักขนาดเลยสาง เก็บเสียวขึ้นพี่น้องเลย ตอนนี้เอาบังไฟขึ้น พุ่นดึงขึ้นละ โอ้มีแต่เด็กๆไปซอย ขึ้นสว่างเรียบร้อย
ขึ้นสูงสูง ลงซ่าซ่าได้เวลาหลายๆเด้อค่ะเด้อ
โอ้ แบบมันจะขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย
ขอให้เสียแดงโดมค่ำจงโชคดี ขึ้นข้ามหลายพี่น้อง โอ้ยคักหลายคักหลาย เอาผู้บ่าวดีเจ ขอเวลาอีก สองนาที เจ้า เอาบังไฟ บังสุดท้าย
บังสุดท้าย
สำหรับ
บังไฟแสนบังสุดท้ายพี่น้อง
ปีสองพันสิบสี่ บุญบ้านบงนาดีพี่น้อง กำลังสิขึ้นห้านขึ้นเวที สนับสนุนโดยโรงงานน้ำดื่มแก้วฟ้ามีชัย
บางนี้เป็นบางสุดท้ายพี่น้องเอ้ยบางบางไฟแสน
ราขอฮับผล
บางไฟแสนบางสุดท้าย
เลิกกันหน่อยเด้อ
จนค่ำจนมืดเลยมานี้น่าจะเวลาประมาณ
สุดใจ
อานาห้าโมงปลายพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนั้นดึงอยู่ทางนั้นต้นบังไฟอยู่ทางนี้
ตอนนี้กำลังปล่อยคนหาแก้ว เออขออนุญาตน้ำผู้เบาดีเจจะเข้าคนเด้อคนเด้อเก็บปล่อยบังไฟบังสุดท้าย สำหรับเออวันที่สิบเจ็ด้
เอ ยลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
หน่อยเดือนสามปีสองพันยี่สิบสี่
ว้าวเด็กๆโหมโหมโหม
เออยังหลายอยู่นะคะเด้อปาโท
โอ้โตอาโต
เอาค่อยๆเด้อลูกหลานเด้อ
อาโตอาโต
เออ บังไฟบางนี้สนับสนุน จากโครงการน้ำดื่มแก้วฟ้ามีชัย
ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
ประจำบ้านบุงนาดี ทั้งเจเดียวและก็เจสุบัน
เอ็ดเด็กๆเอาเอา
เนาะ พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลาน เอาตอนนี้เจ้าของมันกำลังปล่อยผลหาแก้ว
เอา ไปสิท่านยังส่งไปเอาเอาลงมาอยู่เรื่อยๆโอ้โห
หลายเลยพี่น้อง หลายล้านอยู่ได้
บังจุดท้าย
ประมาณสิบล้าน เอาเข้าไปพี่น้องเอาเข้าไป ค่อยๆนะลูกเด้อ เอาค่อยๆค่อยๆปล่อยฝนหาแก้วกัน
โอ้ ว้าว หุ่นโอ
โอ้ยยัง้หลายยัง
ยยาวกระดาษบ้าตัวนี้
เอา เอา โคตร ปาโท
เออ
อาทิตย์มาไฟเฮาเก่าน้ำบ่ได้ โอ้ย
โอ้หลายแห้งหลายแห้ง
เอายังหลายยังหลาย เอาขออนุญาต
อ๋อยังอีกยังอีกยังมีอีก
เอาปล่อยฝนหาแก้วไปเรื่อยๆเอาปล่อยลงพี่น้อง เออ
ลงมาลงมาลงมา
ปา โท
อ๋อไปสิได้โอ้โอ้โอ้
ลูกหลานเด้อยังหลาย
โอ้โอ้โอ้
เออยังวานลงเรื่อยๆยังวานลงเรื่อยๆ ยัง
บ่แพ้เด็กน้อยเขา
ประมาณสิบล้านเด้อ
บ่โดกับญาติน้ำเขาแต่ว่าบ่แพ้เด็กน้อยเขาพี่น้องเลย
<laughs> โอ้ย
อ๋อลงมาเรื่อยๆโอ
เปิดวันโศกวันไส้ให้อยู่ดีมีแห้ง
้ โอ้รอบสุดท้ายนี่
เอ่อธุรกิจการงาน
สุดยอดอะไร
เอ่อโศกโศกมันหมานประจำปีเนาะก็หน่อยเนาะ
คุณยังโมเบิดพี่น้อง โอ้
เอา
อะไรแม่เว้ย
เตรียมพร้อม
โอ้
เอาวานไปเรื่อยๆวานไปเรื่อยๆ
หลายคักกะลี อะไรแม่เว้ยไปสิได้อันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดู
อ่า
เอา เฮ็ดโอ้ ตอนนี้คือฝุ่นไงกลุ่มแล้วว้าว
โอเค เอา
ฝุ่นทางนั้นเป็นใบ
ได้ที่แล้วบัดนี้
อันนั้น โอ้โห
เอาลูกหลานเอาหลังจากบ้านปูนาแก้วแล้ว
ว้าเบิดเบิดเบิด บานนี้พอโต
กรุณายับออกมาเด้อคนไหนเด้อ
ถือว่า
เออเพื่อความปลอดภัย
ว่านเงินนี่โดนขนาดเลยพี่น้องเลย หลังจากว่านเงินแล้วแล้วก็
ท่านผู้บังผู้ชม หันหน้าหันตา
ยับออกจากนี้พี่น้องเลยเพราะว่าเขาจะจูดบัดนี้
เออ
ใช้ไฟได้หลายก็มู
เอาปล่อยผู้
ได้หลายบ่
ได้หลายก็มู
ได้หลายบ่ได้เท่าไหร่
เอาพร้อมแล้ว
โอ้อันนี้ใบย่างใบย่างนี่นะ ใบร้อยโอ้ได้คนใบร้อยมันนะโอ้
เต้าเลย
เก็บแต่สาวๆคุณ โอ้โอ้เวทเป็น แสนสองแสนวะนี่ <laughs> ว้าถือว่าบรรลุงานนี้เนาะ
ไปโรงงานอองคองอองคองพี่น้อง
ว้า ไปทางใต้พี่น้อง
ไปโรงงานหมดแล้ว
ขอมาจัดให้รถแห่ออนิว
เบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ยบังไฟแสน
ต่อได้ยกต่อได้ไปรุ่นได้
โอ้ควันคุบอยู่บน บังไฟแสนบางสุดท้ายจบงานนี้พี่น้องเอ้ย ยังอีกงานต่อไป